มาฟิกตามมาฟิก
ได้ดิพี่ตูนโถ่เอ้ย
อะไร
เยอะจัดจัดเลยว่ะ
แผนภูมิไม่สัตว์
เฮ้ยระเบิดใครอ่ะ
อุ้ยโอ้โหเฮียโดน
ไง
พี่ตูนระเบิด
เฮ้ยเคี้ยสะท้อนไอ้สัส
ไว้ผมไปเคลียร์บ้านเล็ก
แต่ละ
มาคุมโซกลับมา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 
ไอ้เหี้ยแป้งแม่งลบแดงกู
ไอ้พีทไอ้กีบเอากูแล้ว
ผมโดนแล้วเนี่ยแม่งลบแดงผมไป
แตก
ยิงมาหน่อยดิแป้งอ่ะ
ยิงแล้ว
เก๋
หมอเกิดนอกนะ
ได้กู
ฟิกยิงไปน้องชายโอ้โหชิปฟิกมันต่อยหมดเลยว่ะโอ้โหชิปฟิกของจริงจัด
ว้าว
แก้แล้วแก้แล้ว
เหี้ยโดนสะท้อนพิน
เดี๋ยว
พี่น้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเคลียร์บ้านก่อน ไปข้างนอกเลย
ไอ้เหี้ยมันจะแก้ไปยังไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันติดอมตะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันตั้งแก้
ปั้นเล็กมาหน่อยปั้นเล็กมาหน่อยปั้นเล็กมาหน่อยยิงอยู่บัง
ไม่รอดหรอกไอ้เกม
อ้าวไอ้นี่มาแล้วเหรอไอ้เนี่ยไอ้บอมมันชื่ออะไรวะไอ้ต้า
ใจไว้โห
ไม่รู้ดิ
ไอ้เล่นหมันไอ้ชอบละเมอ
อ๋อเหรอ
ใช่เหรอ
อืม
อ่ะไม่ใช่การหนึ่งเหรอ
ปั้นเล็กมันปั้นเล็กมัน สวยพี่ดี
โง่บัดโง่ไอ้สัตว์
จานหนึ่งก็จานหนึ่งไม่เหรอมันเปลี่ยนชื่อเหรอ
เฮ้ยแก้พิษหน่อยแก้พิษหน่อยไอ้
ไหนอ่ะไม่ เห็น
มาไม่ถึง
เมื่อวานมันก็เอาเข้ามานะพี่โจ
มาสามปั้นมาหน่อย
ยิงอยู่บัง
เดี๋ยว20 นาที 22เตือนกดหม้อด้วยนะพีทเฮียเดี๋ยวลืม
หมอสาม
โอ้ยเฮียสะท้อน
แตก อุ้ย
อืม
โอ้ เฮ้ยพี่ตีพินดิตีพินดิตีพินดิ
แก้พิษหน่อยแก้พิษหน่อยแก้พิษอยู่ตรงกลาง
พี่น้อยแก้แล้วพี่น้อยพี่น้อยอยู่เฉยแก้แล้ว
โอ้ จะแก้ไงมันยืนต่อหน้านินแก้ปุ๊บมันก็คิดปั๊บดิ
ไม่ผมจะแก้ให้ผมจะแก้ให้พี่
จะแดง
แต่คลิกไม่ได้พี่ยิกยักยิกยักไปมา
โอ้พินท้อนอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ตีมันแหละ กูมันตีมันไม่ได้ไง
ในบ้านในชบาอยู่ฝั่งซ้าย
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยบ้านไม่ต้องสนใจ
ช่วยอยู่แมงสาบอ่ะ ก๊อต โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยใครอ่ะ
ไอ้สัตว์
มาต้องปั้น
นี่ออกมาแล้วนะไอ้ซอส
ใครเนี่ยในบ้านอ่ะ
ใครยิงไอ้เหี้ย
เหี้ยเดียวลูกเลยว่ะธนู
ไปไหนอะไปไหนอะบังมาดิบัง
มาแล้ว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 
ตายอยู่
มาเลย
ไอ้
ต่อยหมอยต่อยหมอยต่อยหมอยตีอยู่พี่น้อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ดาเมจช่วยอยู่
โอ้โหติดตามมาตา
สวย
สวยหมอสวยเจ้า
โอ้โหพี่โจสวยจัดเลย
ไอ้เหี้ยโจระเบิดวงหมู่เลยสัตว์
พี่ตูนพิษพี่ตูนพิษผมตะกี้พลาแตกพี่ตูนไอ้แป้ง
โอ้ยไอ้สัตว์
ปั้นเล็กปั้นเล็ก
ไอ้หมอตายอ่ะปล่อยไปก่อนนะ
มีแมงสาบ
เอาแตกเอาแตกเอาแตก
บอมบอมบอม
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมไม่ได้ผมโดนไอ้นี่โดนทีมไล่อยู่
แป้งตายแล้วอีกแป้งตายแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยไล่กู
กินแล้ว หันมายิงไอ้พิษ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กิมไอ้กิม
โอ้โหเยอะ
หน้าเยอะหน้าเยอะหน้าเยอะ
เกิดหมอหน่อย
ได้เยอะได้เยอะอย่าเพิ่งได้โอเคโอเคเกิดหมอในก่อนนะ
เกิดในเกิดในเกิดใน
บังยิงอยู่
โอ้โห
พี่ก้าพี่ก้าพี่ก้าธนูซ้ายตัว
เอ๊
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยสะท้อน
เห็นนูวิ่งไปพิษนูก่อนเลยนะไล่นูจับไป
พี่ตูนไหนอะพี่ตูนสายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่ง
เอ้ยธนูมาสองตัวเลยว่ะ
แจ็คแจ็คแจ็ค
ผิดแล้ว
ไอ้เหี้ยแต้มไล่แล้ว
ผมเดี๋ยวผมเกิดบ้านก่อนเดี๋ยวผมเกิดบ้านก่อนเดี๋ยวต้องไล่ออก
เรื่องหมดไอ้สัตว์
แปด
หมดปีไอ้เหี้ยไม่หลุดไอ้สัตว์เอ้ย
มาตีปั้น
เหี้ย
ปั้นให้
โดนเอาแล้วเลย
บอมลงปั้นหน่อยบอม
โอเคครับโอเคครับเราเกิดไปเก้ไป
หมดเหลือสามตัวเหลือสามตัวนี้น่ะมาพี่
ในบ้านในบ้านต้องเกิดปะ
ผิดให้แล้วผิดให้แล้วผิดให้แล้ว
ไม่ต้อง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 
เขาลิงอยู่ขวาเขาลิงอยู่ขวา
เดียวคนเดียวพอ
เอ้ย
ก็ตายปะ
ทำไมไม่ตีวะเออ
แกระบัง
เขาลิงตาย
ไปที่นี่กินมาให้หน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่หมด
โอ้โหไอ้ที่ไป12,000
ดูได้ดูได้ปั้นเกิดปั้นเกิด
เดี๋ยวยากิ
ไอ้เหี้ย
หมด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 ก๊อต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 ไอ้กิมไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วไอ้ก๊อตไอ้กิมอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอานูกันเด้โอ้ยเหี้ยเอ้ย
พี่เกิดบ้านเกิดบ้านเกิดบ้านมาเกิดบ้านมาตั้งบ้าน
ผิดไม่มี
พี่ตูนอยู่เฉยดิโอเค
มันมากันแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ด้วงเลย
มาดิ มาดิมาดิ
ยิงอยู่ครับดึงนูเอ้ยดึงปั้นให้อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พอไม่ต้อง
ผมสาดผมสาดผมสาด
ยิงคนไปยิงคนไป
ไอ้กิมผิดแล้ว
โอ้โหเอ้ย มันยิงก็ไม่ได้อีก เดี๋ยว
สวยกล้ายิงอยู่กล้าปล่อยทีนึงสวยกล้า
ถ้าหายไม่ติด
ปันไกลแตกแล้ว
เฮ้ยเฮีย
สวย
สาขวา
ก๊อตก๊อตตามนูไว้ไอ้ตามนินไปก๊อต มาเลยตรงกลุ่มมันโดนตัวแล้วมันโดนตัวแล้ว
ปล่อยไปเลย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 
เดี๋ยวพี่รอยิงเอง
สวย
พี่เอาแดงอยู่พี่เดี๋ยวพี่รอยิงเอง
ปล่อยบ้านไปไม่ต้องสนใจเอาหมอมาเกิดนอกดิ
อื้อหือ
เพราะคารินมันฝังอยู่ในบ้านเราอะ
พี่โจพี่โจวิ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดันแล้ว
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย5 เปอร์5 เปอร์ผมแดงผมจะออกไปแล้ว
ไอ้สัตว์เลยล่วงก่อนเลย
โอ้ยโดนล็อกก่อน
โอเค
ตาย
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พี่ตูนขวาก่อนเห็นปะเห็นไอ้แจ็คปะขวา มาพี่ตูน
นะเก็บลูกแก้วแป๊บนึง
โอ้โหเย็ดแม่โดนนัดเดียวล่วงเลยสัตว์
โอ้โห
โอ้ย
พี่ดิมป้าเล็ก
ตาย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 
อื้อหือ
อ๋อทำไมโทรศัพท์เป็นอย่างเงี้ย
จำหนึ่งต่อไป
พิษไหนดิพิษไหนดิวงนั้นอ่ะ
300 300
นะ แป้งหน่อย
โอ้ยเย็ดเท่นัดเดียวล่วงตลอด
มันก็มืดไป50อ่ะ
พี่เกิดบ้านก่อนอย่าเพิ่งเกิดหมอนะปล่อยหมอไปก่อน
ก็ดับ
พี่กล้าโดนพิษปะ
ไม่โดนเลย
ไม่โดน
สายแล้วสายแล้วสายแล้วตีพินก่อนดิตีพินก่อนดิตีพินก่อนดิ
เข้าไปถึงนูเลยเว้ย
นี่ไงกูว่า
บอลไปไว้เหี้ย
หมอรอก่อน
แตกแตกแตก
300
แตก
บ้านพี่บ้าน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  เกิดบ้านก่อนแล้วไล่ออก
อ้า
มา
เฮียเอ้ย
เอาปั้นเลยเอาปั้นไปเลยเอาปั้นไปเลยเอาปั้นไปเลย
บ้านรอบ้านรอ
สวยสวยมาก
ไอ้เหี้ยบัก
โอ้ยเอ้ย
อยู่วิ่งบักอีกเหี้ย
200เสมอ
20 20 20 20 20 20ผมขอเอาทหารแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
สะท้อนเชื่อโดนรอบแดงด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ยผิด
ปั้นเกิดปั้นเกิด
ผิดกระบี่โคตรลำบากเลยผิดแม่งไม่ค่อยติด
เอาแต่ระยะเอาแต่
ยิงอยู่ยิงอยู่
แกพิษกู
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็ดเอ้ยหมอส้นตี
แก้แล้วพี่แก้แล้ว
มันต้องขอทอนสักตัวเหรอวะบอม
ไม่เลยพี่เห็นไหม
แก้พิษหน่อยแก้พิษหน่อยแก้พิษ
ปั้นเกิดปั้นเกิดปั้นเกิด
แก้พิษ
ปั้นเล็กผมไม่มีสกิลวิ่งบักไอ้เหี้ยไปโฉบไม่ได้วะ
พิษเกิดหมอนนะเดย์
ปั๊บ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 หมอบ้าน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 
โอ้โหบอมโดดเข้ามาตีปั้นดูสวย
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
อยากได้สหายจังเลย
พี่ก้าไปไหนอะ
นี่ไง
ก๊อตยิงตามอยู่
เฮ้ยมันโดนหมัดล็อกสองเลยวะ
ไอ้เหี้ย
วิ่งบักเกียตอนนี้วะ
นี่
เอา
ปั้นเกิด
โอ้ย50,000ที่หลังโดนแล้วนะตั้งใหม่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 สวยก๊อตสวยก๊อต
ดึงปั้นให้อยู่เอาปั้นหน่อย
เข้าลิง
สวย
สวยสวยสวยหมด
ไอเทสไอเทสไอเทสเทสเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ปั้นเล็กพิษปั้นเล็ก
เดี๋ยวพี่ก้าแก้แล้ว
สวยสวยมา
ไปโถมไปลงมัน
สวยมากจันหยา
โอ้ยเฮียสะท้อนสะท้อน
ยิงอยู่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 
พิษแล้วพิษแล้ว
หมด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 ก๊อตยิงทำไว้
ไหนอะ
ไม่โดนก๊อตล็อกไอ้กิมก๊อต
พีทซาเวีย
เฮียเหรอสะท้อนอีกแล้ว
โอ้ทำไมกูพิษไม่ออกวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แตกแม่ง
พิษไม่มี
หมดในดาซาด้าเอาไปหมดเลย
เอาละครับแล้ว
โอ้โห
ดวลกับยากิซาบะ
เนี่ยผมยังไม่เกิดหมอนะผมไม่เกิดหมอนะ
ตายแล้วตายละ
ปั้นก่อนสาวปั้น
ไปบอมบอมเข้าเลยบอมหน้าเกิดบอมหน้าเกิดบอม
แตกแตกแตก โดนท้อนโดนท้อนโดนท้อนแตก
ตีบวก 12
400
แจม โอ้โหเหี้ยกูก็โดนท้อนมา
กินมัน
ไปทั้งวง
สามเลย
มาแล้ว
ปั้นเล็กมันเกิดปั้นเล็กมันเกิด
เราปั้นเราจะแตกแล้วนะ
ได้พี่ได้
แต่เข้าลิงเข้าลิงเข้ามา
โดนล็อก
ตายปะ
ช่วยอยู่ก๊อตเอ้าโหไอสัตว์สะท้อน ใครอยู่ข้างหลังวะ
ไปปั้นเล็กมันปั้นเล็กมัน
ในบ้านสองตัวนะสองตัวสามตัว
โอ้ยเหี้ยแม่สะท้อนอีกแล้ว
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยเออเข้าเลยยิงตายไอ้สัส
โอ้โห32ตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งหน่อย
มาปั้นมันปั้นมันผิดให้แล้ว
อุ้ยหูโคตรสวยแต่ไม่ได้อยู่
ผิดแล้วผิดแล้ว
พี่ตูนเอาดิเออพี่น้อยเอาไปดิเออสวย
โอ้ยกูโดนได้กิม
ไปไอ้สัตว์
เหี้ย
เอาแตกเอาแตกสวย สาวเวียสาวเวียเอา
ยิงอยู่ยิงอยู่บัง ไปหมดแล้วหมด
ปั้นเล็กปั้นเล็กปั้นเล็ก
ปั้นมัน
ปั้นเล็กมัน
ผิดแล้วผิดแล้ว
สวยว่ะ
โอ้โหสะท้อนว่ะ
สวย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 
ไป ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เร็ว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 รีบกับสาวปั้น
อยู่สาวแล้วสาวแล้ว
ธนูคอยกันไว้
กันอยู่กันอยู่ มันโง่มันเอาแดงมันโง่มันเอาแดงมันโง่มันเอาแดง
ไปเลยไปลงปั้นมัน
พื้นที่ยิงอยู่ปะ ช่วยเล่น
เอ้ย
ได้พินไปตัวเดียวเองว่ะ
นำแล้วนำแล้ว
ปั้นเล็กปั้นเล็กผมมันปั้นเล็กอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวนะปั้นเล็กอีกที
สลับกันนำสลับกันนำ
มันนำ20
สัตว์
โอ้ตรงกลางเราหายหมดเลย
โนซ้ายอ่ะโนซ้ายเยอะ
ผมเอาทหารคุณกำลังออกไป สวยมากก๊อตสวยมากก๊อต
ผิดแล้วผิดแล้ว
เออ
โอ้ยสัตว์ถอน
ไอ้เหี้ย30,000ไม่ได้ใช้
มันวิ่งมาเรียบร้อยเลย
ช่วยอยู่พี่ตูน
ไอ้เหี้ยโดน12ไอ้สัส ไป
200
โอ้เออบังไป
มาแต่เข้าลิงแต่เข้าลิง
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
แก้แล้วแก้แล้ว
เนี่ยครับเลยเนี่ย
ซ้ายมีแต่นูซ้ายมีแต่นู
อยู่ท้ายแล้วนะไอ้เหี้ยต้องมาปั้นให้ได้
ผิดได้แล้ว
ก๊อต
หมัดแต่หมัดเอาเลย
ก๊อตเน้นหัวหน่อย
เหี้ยมันได้ปั้นแล้วแหละสัตว์
เต้ยหมอยโดนพิษ
บอมระเบิดบอมระเบิดบอมระเบิด
เบิร์ดอะไรนี่
ใครตีบอม
ปั้นตัวอะไรไอ้เหี้ย
มันไม่มีใครตีพวกมีแต่นิน
โอ้ยเหี้ยโดนมิโกะเอ้ยไอ้สัตว์
โอ้โห
ถอนไอ้
เอ้า ประตูแต่ดี
ร้อยเดียว
100 100 100 เดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
แกระบังแกระบัง
เทปั้นดิเหี้ยฝั่งซ้ายน่ะ
เฮ้ยน้ำ
ชุดนี้ให้ได้ชุดนี้ให้ได้เอาชุดนี้ได้
ปั้นปั้น
โอเค
ไอ้เหี้ยแก
เออ
ชนะวะน่ะ
ดีนะเหี้ยยาแก้ให้แล้วกูล้มเมื่อกี้แพ้แน่ละ
แล้ว